สนับสนุนโดย Lenovo Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคน เปิดตัว Huawei Honor Magic มากับหน้าจอโค้งด้านข้างความละเอียด คิว เอช ดี และกล้องหลัง Dual Camera โดย Huawei ครับได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนที่โดดเด่นด้วยการออกแบบตัวเครื่องให้มีความโค้งมนไปทั้งตัวเครื่อง ซึ่งดูเหมือนเป็นก้อนหินที่มีความโค้งมนด้วยหน้าจอโค้งด้านข้าง และตัวเครื่องด้านหลังก็มีความโค้งเข้ากับมือ ตัดขอบด้วยโลหะทำให้ตัวเครื่องดูสวยงามเป็นพิเศษ โดยรายละเอียดสเปคอื่นๆ ก็คือระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow หน้าจอ ห้าจุดศูนย์เก้า นิ้ว AMOLED ครับ ความละเอียด Quad เอช ดี ชิปประมวลผล Kirin เก้าห้าศูนย์ ซี พี ยู Octa Core ชิปประมวลผลกราฟิก Mali ที แปดแปดศูนย์ เอ็ม พี สี่ แรม สี่ กิกะไบต์ ความจุพื้นที่ภายใน หกสิบสี่ กิกะไบต์ กล้องหลัง สอง ตัวความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดสอง กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลที่รูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ รองรับ สี่จี แอล ที อี แล้วก็ สอง ซิม แบตเตอรี่ความจุ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โดยฟีเจอร์ที่เป็นจุดเด่นก็คือ Face Code ที่เป็นกล้องอินฟราเรดสำหรับสแกนม่านตาสำหรับการอ่านแจ้งเตือนที่หน้าจอ และยังมีปุ่มโฮมที่มีฟีเจอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านในอีกฟีเจอร์ก็คือ Fast Charging ที่สามารถชาร์จแบต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้น โดยเริ่มเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในประเทศจีนแล้วในวันนี้ครับ และคาดว่าจะเริ่มส่งมอบในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ